จ้า ไผเคยกินตำหมากแคค่ะ สิตำหมากแคใส่มะขามเปียก <coughs> ข้อยสิมาตำหมากแคสู่กิน ก่อนอื่นเฮามาซอยใส่ครกก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวสิไปตำให้กิน ไปตำสู่กิน ซอยมนๆ นี่ ซอยมนๆ ซอยมนๆ แล้วมันจะสิยำได้ <laughs> ซอยยาวยำบ่ได้ แม่นหยังหลงเอ้ย บ่ได้กินปาท่องโก๋แล้วมึงน่ะ คือหน้ามนหน้ามองแท้ เนี่ย ซอยมันได้ประมาณนี้ นี่ค่ะ ให้มันได้ประมาณนี้เด้อค่ะ นี่เฮามาตำมันแหลก นี่ ใส่ ตำมันแหลก มะขามสุกใส่ ใส่มะขามสุกเด้อ คันเฮาบ่ใส่มะขาม ใส่ส้มมันฝาด ตำให้มันแหลก กินได้บ่น้อ มันคือแก่แท้ สิยำได้บ่น้อ แก่แท้ ตำบ่ฮู้แหลก โอ้ย คือผงอาญาแท้ แหลกอยู่แล้วนี่ โอ้ยไปเอาหัวผักมาใส่ก่อนจักหัว โอ้ยกินได้บ่เนาะ มันคือแข็งแท้ เซรามีข่อย คืออยากกว่า มันแก่มันแดกได้ซ้ำนี่นี่ มาแค่ ซ้ำ <laughs> ข่อยตำจนแหลกข่อยลืมใส่บักพริก โอ้ยตำจนแหลกจนแย่ว่าแดกใส่ก็ลืมใส่บักพริก ใส่ละบักพริกข่อย เอ้ย <laughs> ข่อยลืมใส่บักพริก เอ้ย ตำจนแหลก ลืมใส่บักพริก เอ้ย <laughs> คือสิแซ่บคัก <laughs> มันก็ไม่ต้องหัวแถมอ้าวพริกใส่น้ำปลาจะแดกได้บ้าง ปลาแดกใส่ปลาร้าใส่ใส่ละฟ้าบัด ฟ้าไปปลาแดกข่อยอยู่ใส่ละ นี่ผงนัวใส่ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่เยอะแซ่บเยอะ นี่ ไม่ไงข่อยกินน้ำข่อยใส่หลายบ่ได้เดี๋ยวแล้วสิว่าหวานเอี่ยมเลี่ยม <laughs> อย่าปากเด้อพี่น้อง ไม่ไงข่อยมันบ่กินชูรส <laughs> โอ้ยตำจนแหลกข่อยลืม แบบ ไปพี่จ้อง แต่ว่า ยังไม่เข้มอยู่เด้อบ่ะ ตำจนแหลกลืมใส่พริก นี่จ้าหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นี่ หน้าตามัน แซ่บเลยค่ะ เอามือหยิบก่อน <laughs> แบบ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว มา แซ่บค่ะ ครับ คืออย่าง ฮะ แซ่บ อันนี้ละจ้า นี่คือจะตั้งมาแค่ ใส่บะขามเปียกเลยค่ะ